สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับตัวอย่างแบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทย เราลองมาดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยนะคะ ข้อสอบชุดนี้บอกว่าข้อ 1 อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อความให้มาว่าผักและผลไม้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวพรรณ กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงจิตใจแจ่มใสเบิกบาน สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย คำถามถามว่าจากข้อความนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของผักและผลไม้มา 3 ข้อ เห็นไหมคะ เราก็เอาในข้อความเนี่ยค่ะมาตอบ เขาถามว่าประโยชน์ของผักผลไม้ให้นักเรียนเขียนมา 3 ข้อ ดูตัวอย่างคำตอบนะคะ เฉลยเราก็อาจจะตอบได้ว่าช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้จิตใจแจ่มใสเบิกบาน และก็ลดความเครียดได้ นี่คือตัวอย่างคำตอบนะคะ มาดูข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่าอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อความให้มาว่าผู้หญิงสวยไม่ต่างจากดอกไม้ ดอกไม้ที่สวยและมีกลิ่นหอม ย่อมเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งหลาย แต่ถ้าไม่สวยแล้วยังไร้กลิ่น ก็ยังไม่มีใครปรารถนา เข้าทำนองที่ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมนั่นเอง ดูนะคะ จากข้อความที่เขาให้มาเนี่ย เขาถามว่าข้อความใดที่เป็นสำนวน นักเรียนต้องเคยได้ยินมั่งล่ะค่ะ ที่เป็นสำนวนคืออะไรคะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ ข้อต่อไปข้อ 3 เขาบอกว่าพิจารณาจดหมายและเติมข้อความลงในช่องว่างหมายเลข 1 2 และ 3 ให้ถูกต้องตามหลักการเขียนจดหมายลาครู การเขียนจดหมายลาครูเห็นไหมคะ เริ่มต้นจากบ้านเลขที่ของนักเรียนวันที่ข้อ 1 เป็นคำขึ้นต้น เขาให้เราหาคำมาเติมตรงข้อ 1 ว่าเราจะขึ้นต้นจดหมายว่ายังไงนะคะ ข้อความบอกว่าเนื่องจากคุณพ่อของดิฉันจะพาไปเยี่ยมคุณปู่ที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัด ทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลากิจเป็นเวลา 2 วัน คือตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 21 เมื่อดิฉันกลับมาแล้วจะมาเรียนตามปกติ แล้วข้อ 2 เป็นคำลงท้าย แล้วก็ต่อด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง คนที่เขียนนะคะ ชื่อวิชุดาเขาลงชื่อมา พอข้อ 3 เนี่ย ควรจะเป็นข้อความว่าอะไร ซึ่งผู้เขียนนะคะ ชื่อสมศักดิ์งามล้วน สมศักดิ์เนี่ยน่าจะเป็นคุณพ่อของวิชุดา นะคะ เขาจะเขียนว่ายังไงดี นี้เรามาดูเลย ข้อความที่เราจะใช้เติมตรงข้อ1นะคะ มันควรจะเป็นคำว่า ถ้าเขียนจดหมายถึงครูลาครู ต้องขึ้นต้นจดหมายว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่เคารพ พอข้อ2นะคะ เป็นคำลงท้ายแล้ว ก็จะเขียนว่า จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต ข้อ3เนี่ยนะคะ พอลูกวิชุดาเนี่ยเขาเป็นคนเขียนจดหมายแล้ว ผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยจะต้องเป็นคนลงชื่อแล้วก็เขียนว่า ขอรับรองว่าเป็นความจริง นะคะ รับรองว่าเด็กเนี่ยไม่ได้โกหกขึ้นมาเป็นความจริงทั้งหมด เราลองมาดูข้อ4นะคะ ข้อ4เขาบอกว่าอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อความให้มาว่า หากทำลายป่า เหมือนฆ่าชีวิต แห้งแล้งวิปริต ฝนฟ้าเปลี่ยนแปล น้ำท่วมเมืองจม ขื่นขมดวงแด หาทุกข์แท้แท้ ให้ชาวโลกตรม จากบทร้อยกรองนี้ กล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในเรื่องใดบ้าง ผลกระทบจากการทำลายป่านะคะ ถ้าไม่มีป่าจะเกิดผลอย่างไร นักเรียนก็คิดดูก่อน พอคิดได้แล้วก็ตอบตัวอย่างคำตอบนะคะ ก็คือ สัตว์ป่าอาจจะสูญพันธุ์ แล้วก็ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลนะคะ เรามาดูข้อ5 ข้อ5เขาให้ภาพมา เขาบอกว่าจากสถานการณ์ในภาพนี้ ให้ข้อคิดอย่างไร เขาถามข้อคิดนะคะ แล้วก็ให้ภาพมา ในภาพมีคนอยู่2คน คนเล็กก็คือเป็นลูก คนโตก็คือเป็นพ่อ ลูกเขาบอกว่าคุณพ่อทำไมมาช้าจังคะ เมื่อกี้มีลุงจะพาหนูไปส่งบ้านด้วยค่ะ แต่คุณพ่อมาพอดี พ่อบอกว่าลุงคนไหน พ่อไม่ได้บอกให้ใครมารับเลยลูก อย่าไปกับคนที่เราไม่รู้จักนะ จากบทสนทนาหรือคำพูดของพ่อลูกเนี่ยเขาถามว่าให้ข้อคิดอย่างไร ตอบได้ไหมคะ ข้อคิดก็คือ อย่าไปเชื่อคนแปลกหน้า อย่าไปเชื่อคนง่าย อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ไม่ไปไหนกับคนที่เราไม่รู้จัก ไม่รับของจากคนแปลกหน้า และก็ถ้าไม่รู้จักเราก็อย่าไปพูด อย่าไปคุย อย่าไปกับเขานะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ ข้อต่อไปข้อ6 ข้อ 6 เขาให้ภาพมาแล้วเขาบอกว่าจากภาพถ้านักเรียนดื่มน้ำถูกเวลาจะเกิดผลดีต่อร่างกายอย่างไร นักเรียนก็ดูจากภาพนะคะ เขาบอกดื่มน้ำถูกเวลาเพิ่มประสิทธิภาพให้ร่างกาย ในแต่ละวันเราควรดื่มน้ำให้ได้ 6-8 แก้ว ดื่มน้ำ2แก้วเมื่อตื่นนอนช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายใน ดื่มน้ำ1แก้วก่อนอาบน้ำช่วยลดความดันโลหิต ดื่มน้ำ1แก้วก่อนมื้ออาหาร 30 นาทีช่วยให้ระบบการย่อยดีขึ้น ดื่มน้ำ1แก้วก่อนเข้านอนช่วยหลีกเลี่ยงภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือหัวใจวาย เห็นไหมคะคำถามบอกว่าจากภาพถ้านักเรียนดื่มน้ำถูกเวลาจะเกิดผลดีต่อร่างกายอย่างไร นักเรียนก็เอาที่เขาให้มาเนี่ยนะคะมาเขียนเป็นคำตอบ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้ ต่อไปข้อ 7 อ่านนิทานแล้วตอบคำถาม นิทานให้มาว่าแต่ก่อนนี้ค้างคาวยังออกหากินเวลากลางวัน ฝูงนกและสัตว์ป่าเกิดทะเลาะกันกลายเป็นสงคราม ในเวลานั้นพวกค้างคาววางตัวเป็นกลาง เป็นกลางก็คือไม่ไปเป็นพวกของฝ่ายไหนนะคะ เมื่อสัตว์ป่าชนะ ค้างคาวก็ขอเข้าไปอยู่ร่วมกับสัตว์ป่า ไปเป็นพวกสัตว์ป่า ต่อมาฝูงนกรวมตัวกันมารุมจิกตีสัตว์ป่าจนชนะ ค้างคาวก็มาขอเข้าร่วมอยู่กับฝ่ายนก แต่พวกนกเห็นว่าค้างคาวย้ายฝ่ายไปมาไม่มีความจริงใจ จึงไม่สนใจคำขอของค้างคาวที่ว่าขอเข้าเป็นพวกด้วยนะคะ จากนิทานเรื่องนี้ที่ค้างคาวทำตัวแบบนี้ นักเรียนคิดว่าจะเกิดผลต่อค้างคาวอย่างไร เพราะเหตุใด ค้างคาวเห็นใครชนะก็ไปขอเป็นพวกด้วย จะเกิดผลอย่างไรคะ ผลก็คือค้างคาวจะถูกฝูงนกจิกตี หรือค้างคาวอาจจะถูกสัตว์ป่าทำร้าย เพราะนกเห็นว่าค้างคาวไม่มีความจริงใจ สัตว์ป่าหรือนกเนี่ยอาจจะไม่ให้ค้างคาวเข้าร่วมฝูง เพราะไม่เชื่อใจค้างคาว ค้างคาวอาจจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะว่าไม่มีความจริงใจกับใครนะคะ ต่อไปดูข้อ 8 โจทย์ข้อ 8 บอกว่าจากภาพชุมชนบ้านสะอาดจะประสบปัญหาใดมากที่สุด และควรมีการแก้ปัญหาอย่างไร เป็นชุมชนหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าชุมชนบ้านสะอาด เป็นชื่อของชุมชนเขานะคะ นักเรียนดูจากภาพนะคะ ชุมชนเนี้ยมีโรงงานเห็นไหมคะ โรงงานปล่อยอะไรออกมาคะ ควันเสีย ควันพิษ นักเรียนดู เขาถามว่าชุมชนเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไร ประสบปัญหาใดมากที่สุด และควรจะแก้ปัญหาอย่างไร ในเมื่อชุมชนเขาได้รับควันพิษอยู่ตลอดเวลาจากโรงงานอุตสาหกรรม นักเรียนดูนะคะ เขาควรจะแก้ปัญหาอย่างไร ปัญหาที่เขาจะประสบนะคะ หรือปัญหาที่เขาเจอเนี่ยก็คือควันพิษจากโรงงาน เขาได้รับควันพิษแน่นอน คนในชุมชนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือเกิดมลพิษทางอากาศ มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศจำนวนมาก ซึ่งไม่ใช่ผลดีกับการหายใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหา หรือเราจะควรแก้ปัญหาโดย อาจจะช่วยกันปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอด รณรงค์ให้โรงงานลดการปล่อยควันพิษ หรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเจรจากับโรงงานเพื่อควบคุมการปล่อยควันพิษนะคะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา ต่อไปเรามาดูข้อ 9 ข้อ 9 เขาให้ภาพมา เขาบอกว่าจากข้อความลิสามีแนวโน้มจะเป็นโรคอะไร เพราะสาเหตุใด ดูนะคะ ลิสาเขานั่งกินอาหารอยู่ แม่ก็บอกว่ากินผักผลไม้ ดื่มน้ำมั่งสิลูก หนูกินแต่เนื้ออย่างเดียว มันไม่ดีนะลูก พอกินเสร็จ ลิสาไปเข้าห้องน้ำ ก็บอกว่าแม่หนูอึไม่ออกค่ะ เขาถามว่าจากข้อความนี้ลิสามีแนวโน้มจะเป็นโรคอะไร เห็นไหมคะ เขาไม่กินผัก ไม่กินผลไม้ ไม่ยอมดื่มน้ำ กินแต่เนื้อสัตว์ และเวลาอึก็อึไม่ออก โจทย์ถามว่าลิสามีแนวโน้มจะเป็นโรคอะไร เพราะเหตุใด การที่เขาไม่กินผักนะคะ แนวโน้มที่เขาจะเป็นก็คือ อาจจะเป็นโรคท้องผูก ก็คือการถ่ายไม่ออก อาจจะเป็นโรคริดสีดวงทวาร หรืออาจจะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ สาเหตุก็คือเขาดื่มน้ำน้อย เขาไม่กินผักผลไม้ เขากินแต่อาหารขบเคี้ยว กินแต่อาหารประเภทเนื้อสัตว์ซึ่งย่อยยากนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ 10 ข้อ 10 บอกว่าจากภาพและข้อมูล ถ้าเด็กหญิงสมใจปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดจึงมีอนาคตเป็นเช่นนั้น ดูนะคะ ภาพเขาให้มาว่า เด็กหญิงสมใจสะสมเงินที่เหลือจากค่าขนมรายวันที่คุณแม่ให้ ใส่กระปุกหมูออมสินไว้ทุกวัน นะคะ การที่เขาเก็บเงินทุกวัน หยอดกระปุกไว้เป็นเงินที่เหลือจากที่แม่ให้ พอกระปุกเต็มสมใจก็บอกว่าดีใจจัง เหรียญเต็มกระปุกแล้ว ต้องไปบอกให้แม่พาไปฝากธนาคาร ถามว่าจากภาพนี้นะคะ เด็กหญิงสมใจถ้าปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไป ในอนาคตจะเป็นอย่างไร ก็คือเขาเก็บเงิน เขาประหยัดค่าขนม เจียดเงินเอาไว้หยอดกระปุกทุกๆวัน พอเต็มกระปุกก็เอาไปฝากธนาคาร ดูนะคะ อนาคตเขาจะเป็นอย่างไร คำตอบแนวคำตอบก็คืออนาคตสมใจจะมีเงินในธนาคารมาก เพราะเก็บเงินแล้วนำไปฝากที่ธนาคาร หรือมีเงินไว้ใช้จ่ายเอง มีเงินส่วนตัวไว้ซื้อของของตนเองนะคะ เพราะว่าเงินเก็บสะสมใส่กระปุกไว้ทุกวันเนี่ยทำให้มีเงินมากพอที่จะไว้ใช้จ่าย ไว้ซื้อขนมได้เองหรือซื้อของได้เองนะคะ และสมใจเป็นคนที่มีความมัธยัสถ์เพราะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ใส่กระปุกทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ฟุ่มเฟือย
สมใจเป็นคนที่รู้จักประหยัดและอดออม
จะมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ดูข้อ 11 ต่อไป ข้อ 11 เขาบอกว่าอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อความบอกว่าความเสียสละเป็นการเสียอย่างเดียวที่มีคุณค่าและไม่เสียหาย แต่เป็นการเสียที่มีคุณประโยชน์ มีความดีอยู่ในตัว และมีผลดีเมื่อปฏิบัติ เป็นเหตุให้คนช่วยเหลือกัน ลดความเห็นแก่ตัว มีไมตรีต่อกัน อันนี้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องความเสียสละนะคะ จากข้อความที่เขาให้มาเนี่ย คำถามถามว่าผู้เขียนข้อความเนี้ยมีเจตนาอย่างไร ที่บอกว่าความเสียสละเป็นการเสียอย่างเดียวที่มีคุณค่าและไม่เสียหาย เขามีเจตนาอย่างไรนะคะ แนวคำตอบก็คือ เขาต้องการให้เห็นคุณค่าของความเสียสละ หรือต้องการให้รู้จักการเสียสละเพื่อผู้อื่นนะคะ อ้าว 11 ข้อวันนี้ จบก่อนนะคะ คุณครูต้องสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ